ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความเอ็นดูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีกับ นักเรียนอิสลามศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ นักเรียนที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราจะมา พูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของ ท่าน มหาบุรุษนะครับแห่งอิสลามนะครับก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นผู้ที่ เกิดที่นครมักกะห์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วได้ฮิจเราะห์ ได้อพยพจากนครมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์ นี้ในเหตุการณ์หนึ่งในนครมะดีนะห์ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อาศัยอยู่กับ บรรดา ชาวอันไม่ว่าจะเป็นชาวอันซอรหรือชาวมุฮาจิรีนที่ขยับมาที่อะไรนะติดตามมาจากนคร มักกะห์ก็ตามนะครับที่อพยพมาตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสู่นครมะดีนะห์ก็ตาม เหตุการณ์อย่างนั้นเป็นอย่างไรในเรื่องอย่างนี้ก็มีการทำสนธิสัญญาของชาวมะดีนะห์กับกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้น นักเรียนที่รักทั้งหลายครับ ในนครมะดีนะห์เกิดอะไรในทำไมจึงต้องทำสนธิสัญญานะครับของชาวมะดีนะห์และกับกลุ่มต่างๆนะครับนักเรียนเรามาดูกันนะครับว่าการทำสนธิสัญญานะครับนักเรียนการทำสนธิสัญญาที่เกิดขึ้น สัญญากับชาวมะดีนะห์กับกลุ่มต่างๆนั้น ประชาชนที่นครมะดีนะห์ในยุคนั้นประกอบไปด้วยชาวมุฮาจิรีน นะครับคือผู้ที่อพยพจากมักกะห์มาสู่นคร มะดีนะห์นั่นเอง ชาวอันซอรคือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือคือชาวมะดีนะห์นะครับคือให้ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือที่อาศัยอยู่ที่มะดีนะห์นั้นนะครับต่อมาเป็นชาวกาเฟรผู้ที่ปฏิเสธอิสลาม ต่อมาคือพวกเป็นที่เราพูดถึงชาว มูนาฟิกนะครับหรือผู้ที่หน้าไหว้หลังหลอกนะครับชาวยิวและก็ชาวคริสต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อปะปนกันในกลุ่มเหล่านี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจึงมีวิธีการที่จะ ทำยังไงให้รวมอยู่กันบนสิ่งที่ไม่เกิดการแตกแยกนะครับหรือต่อสู้กันเกิดขึ้น ดังนั้นเพื่ออาณาจักรอิสลามมีความมั่นคงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้เขียน ธรรมนูญนะครับขึ้น เราเรียก ว่าธรรมนูญแห่งนครมะดีนะห์นั่นเองนะครับนักเรียนที่รักทั้งหลายครับมาดูต่อไปนะครับว่าในสาระสำคัญนะครับนักเรียน สาระสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับก็คือในธรรมนูญแห่งนครมะดีนะห์นั้น ก็คือในข้อแรกนะครับก็คือว่า ในชุมชนทั้งหลายที่ลงนามในพันธสัญญานี้ถือว่าเป็นชนชาติเดียวกัน นะครับในชนชาติเดียวกันที่อยู่ร่วมกันนะครับโดยไม่มีการ แตกความสามัคคีเกิดขึ้นในหัวข้อที่สองถ้ากลุ่มชนใดที่ลงนามในพันธสัญญานี้ ถูกฆ่าศึกศัตรู รุกรานทุกคนจะรวมกำลังช่วยเหลือกันนะครับในใน ในสนธิสัญญานี้นะครับประการที่สามก็คือต้องไม่มีกลุ่มชนใด ไปทำสัญญาหรือให้ความช่วยเหลือกับชาวกุรอยช์มักกะนะครับ กุรอยช์มักกะขณะนี้อยู่ที่นครมะดีนะห์สัญญานี้เป็นข้อผูกพันในในส่วนของ มะดีนะห์นะครับชาวมะดีนะห์เท่านั้นนะครับต่อมาในประการที่สี่นะครับสาระสำคัญในธรรมนูญในนครมะดีนะห์บอกว่าทุกฝ่ายย่อมมีอิสระในการนับถือศาสนา ใครจะนับถือศาสนายิวศาสนาคริสต์หรือคนที่เป็นกาเฟรไม่รับอิสลามจะเป็นนับถือศาสนาใดก็ตาม ปฏิบัติศาสนกิจในศาสนาของตนได้นะครับนะครับไม่มีการที่จะแตกแยกกันละกุ้มดีนุกุ้มวะเลียดินศาสนาของเจ้าก็สำหรับของเจ้าศาสนาของเราก็สำหรับของเรานะครับต่อมาในสาระสำคัญในประการที่ห้าที่บอกว่าการกระทำ ผิดส่วนตัวของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมถือว่าเป็นความผิดส่วนตัวนะครับต่อมาประการที่หกผู้ได้รับการกดขี่จะรับการปกป้องนะครับในประการที่เจ็ดการทำร้ายการฆ่าและความรุนแรงต่างๆถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับและประการสุดท้ายสำคัญครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพระองค์ทรงเป็นประมุขและเป็นผู้นำในการบริหารอาณาจักรอิสลาม เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องที่ทำให้มีการรวมกันไม่ได้มีการแตกแยก ซึ่งกันและกันนะครับนักเรียนมาดูนะครับคำสั่งตอบคำถามต่อไปนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดในประการในหัวข้อแรกนะครับในข้อแรกที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขียนธรรมนูญขึ้นมาเราเรียกว่าอะไรครับธรรมนูญนั้นก็เรียก ว่าอะไรนะฮะ ธรรมนูญแห่งอิสลามนะครับหรือการ ธรรมนูญแห่งนครมะดีนะห์นั่นเอง นะครับแห่งนครมะดีนะห์เฉพาะนะครับหรือคอสลงไปเฉพาะนครมะดีนะห์เท่านั้น ต่อมาในในหัวข้อที่สองที่บอกว่า อะไรครับนักเรียนสองที่บอกว่าในคำถามที่สองบอกใครคือประมุขผู้นำในการบริหารอาณาจักรอิสลามแน่นอนเหลือเกิน นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเหนือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน ในสาระสำคัญ ในธรรมนูญแห่งนครมะดีนะห์ในหัวข้อที่แปดที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประมุขและเป็นผู้นำในการบริหารอาณาจักรอิสลามนั่นเอง นะครับเช่นเดิมนะครับนักเรียนนักเรียนทำความเข้าใจนะครับในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของสนธิสัญญานะครับในการที่ การทำสนธิสัญญาของชาวมะดีนะห์กับกลุ่มต่างๆนั่นเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนั้นนักเรียนคงจะทำความเข้าใจ นะครับในส่วนของการ บริหาร นะ ตัดจัดดูแลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่ทำสนธิสัญญาขึ้นมาแล้วก็มีสาระสำคัญอย่างไรนักเรียนคงจะทำความเข้าใจ นำคำตอบนะครับในคำถามที่ครูถามไปนั้นส่งมามายังในไลน์กลุ่มนะครับลงสู่อัลบั้มต่อไป นะครับให้นักเรียนปฏิบัติตามนี้นะครับนักเรียน ให้ ดูทำความเข้าใจนะครับในส่วนที่เป็นคลิปในการสอนที่ส่งไปก่อนหน้านะครับก่อนที่จะเข้าไปในออนไลน์ในเวลาออนไลน์ในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับก็คงจะใช้เวลานะครับสนทนาหรือเวลาการ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาของชาวมะดีนะห์กับกลุ่มต่างๆนะครับในการปฏิบัติของมหาบุรุษอิสลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้แค่นี้นะครับนักเรียนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์